สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนินอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่อง เครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะ เด็กๆรู้จักเครื่องหมายวรรคตอนและเคยเห็นกันบ้างไหมคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเห็นผ่านตาบ้าง แต่ไม่รู้ว่า เป็นเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยคืออะไรและมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับข้อความต่างๆนะคะ ช่วยทำให้ข้อความนั้นเนี่ยเด่นชัดขึ้นและอ่านได้ถูกต้องชัดเจนนะคะ มาที่เครื่องหมายแรกนะคะ ก็คือเป็นจุดกลมๆเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ หรือจะเรียกว่าจุดก็ได้นะคะ กลมๆเด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ กลมๆจุดเล็กๆแบบนี้คือเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ หลักการใช้เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ ก็คือใช้เขียนหลังอักษรย่อ หรือเขียนหลังตัวเลขนะคะ เช่นการใช้เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ เขียนหลังอักษรย่อ เช่นคำว่าโรงเรียนอักษรย่อคือรอจุดรอจุดนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายมหัพภาคไว้ด้านหลังรอเรือทั้งสองตัวเลย ต่อมานะคะ คำว่ามิถุนายน คำว่ามิถุนายน อักษรย่อคือมิจุดยอจุดนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ ไว้ด้านหลังคำว่ามิ และไว้ด้านหลังยอยักษ์ ต่อมานะคะ เขียนหลังตัวเลขหรือตัวอักษรนะคะ เพื่อบอกลำดับ เช่น หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะคะ ตัวเลขเหล่านี้นะคะ เราล้วนต้องเขียนเครื่องหมายมหัพภาคไว้ด้านหลังนะคะ เพื่อแสดงลำดับ ต่อมานะคะ เป็นการเขียนเครื่องหมายมหัพภาคไว้ด้านหลังตัวอักษรบ้าง เช่น กอไก่จุด ขอไข่จุด คอควายจุด งองูจุดนะคะ ด้านหลังตัวอักษรทั้งสี่ตัวเนี่ยก็ล้วนมีเครื่องหมายมหัพภาคไว้ด้านหลังเช่นกันนะคะ เรามักจะคุ้นชินหรือเคยเห็นการแสดงลำดับแบบนี้นะคะ ไว้ในแบบทดสอบ ข้อสอบ หรือแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เขียนหลังตัวเลขนะคะ ใช้ขั้นชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลา เช่น สิบจุดสามศูนย์ น นะคะ อ่านว่า สิบนาฬิกาสามสิบนาที เวลาที่เราอ่านนะคะ เราจะไม่อ่านไอ้เจ้าเครื่องหมายมหัพภาคหรือจุดนี้ แต่คุณครูบอกแล้วว่าเราใช้เขียนนะคะ เพื่อขั้นชั่วโมงกับนาทีเท่านั้น ต่อมานะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างเช่น สิบหกจุดศูนย์ห้า น จุด อ่านว่า สิบหกนาฬิกาห้านาที เวลาที่เราอ่านเราจะไม่อ่านเครื่องหมายมหัพภาคหรือจุดนี้นะคะ เราเขียนเพื่อใช้ขั้นชั่วโมงกับนาทีเท่านั้น เด็กๆอย่าลืมจำไว้นะคะ ต่อมานะคะ เขียนหลังตัวเลขนะคะ เพื่อใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตรา เช่น ยี่สิบจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ อ่านว่า ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ เวลาที่เราอ่านนะคะ เราจะไม่อ่านเครื่องหมายมหัพภาคนี้นะคะ เราใช้เขียนเพื่อเป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตราเท่านั้น ระหว่างหน่วยที่เป็นบาทกับหน่วยที่เป็นสตางค์นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น สิบเอ็ดจุดสองห้า บาท อ่านว่า สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายแบบนี้นะคะ คุ้นชินกันนะคะ เครื่องหมายแบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ หรือจะเรียกว่าเครื่องหมายคำพูดก็ได้นะคะ หลักการใช้เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ก็คือใช้เขียนข้อคำหรือข้อความนะคะ ที่ต้องการเน้น หรืออาจจะเป็นข้อความที่เป็นบทสนทนาก็ได้นะคะ เช่น ครูวิสาได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นครูดีเด่นแห่งปี เราใส่เครื่องหมายอัญประกาศตรงครูดีเด่นนะคะ แปลว่าเราต้องการที่จะเน้นให้เห็นว่าครูวิสาเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นครูดีเด่นแห่งปีนะ ต่อมานะคะ นารีมีชื่อเล่นว่าดาว เราใส่เครื่องหมายอัญประกาศตรงดาวนะคะ แปลว่าเขาอาจจะบอกว่า นารีเนี่ยก็คือชื่อนารีหรือจะเรียกว่าดาวก็ได้นะคะ น้ำหนึ่งถามน้อยหน่าว่าวันหยุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวสวนสยามกันไหม แปลว่า อันบทเอ่อข้อความนี้นะคะ มีคนสองคนคุยกันแน่นอนว่าเป็นบทสนทนาแน่นอนนะคะ เราจึงต้องใส่เครื่องหมายอัญประกาศนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะ มาดูเครื่องหมายต่อมานะคะ ขีดโค้งๆหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ คือเครื่องหมายนักขลิขิตนะคะ หรือจะเรียกว่าวงเล็บก็ได้นะคะ หลักการใช้เครื่องหมายนักขลิขิตนะคะ ก็คือใช้เขียนข้อคำหรือข้อความที่ต้องการอธิบายคำที่อยู่ข้างหน้านะคะ เช่น พระกรรณนะคะ เป็นคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะ หมายถึงหู ใส่วงเล็บไว้เพื่อให้รู้ว่าพระกรรณคือหูนะคะ พระเนตรใส่วงเล็บตา เพราะพระเนตรนะคะก็คือตา พระอภัยมณีแต่งโดยพระศรีสุนทรโวหารนะคะ วงเล็บสุนทรภู่นะคะ ใส่วงเล็บตรงตรงสุนทรภู่นะคะ คือพระศรีสุนทรโวหารเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าสุนทรภู่นะคะ กรุงรัตนโกสินทร์ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบันนะคะ ก็คือใส่วงเล็บไว้ตรงพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบันนะคะ เพื่อให้รู้ว่าช่วงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบันนะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายแบบนี้คุ้นมากเจอบ่อยมากนะคะ เครื่องหมายนี้ชื่อว่าเครื่องหมายปรัชนีค่ะ หรือจะเรียกว่าเครื่องหมายคำถามก็ได้นะคะ หลักการใช้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ใช้เขียนหลังประโยคคำถามทุกประโยคเลยนะคะ เช่น วันนี้เธอไปโรงเรียนไหม แน่นอนว่าเป็นประโยคคำถามแน่นอนนะคะ เราจึงใส่เครื่องหมายปรัชนีลงไปหลังประโยคเลย คุณป้าจะมาเที่ยวบ้านเราอีกไหมคะ แน่นอน เป็นคำถามแน่นอนว่าคุณป้าจะมาอีกไหม ใส่เครื่องหมายปรัชนีไปเลยค่ะ นักเรียนอยากไปทัศนศึกษาที่ไหน ต้องการไปที่ไหน แน่นอนว่าเครื่องหมายเป็นประโยคคำถามแน่นอนนะคะ ใส่เครื่องหมายปรัชนีไปเลยค่ะ เธอชอบสีอะไร ชอบสีอะไร ประโยคคำถามนะคะ ก็คือใส่เครื่องหมายปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามไปเลยค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ เราจะไม่นิยมใช้เครื่องหมายปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามเนี่ยในวิชาภาษาไทยแล้ว แต่เรานะคะจะยังมีใช้ในวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ เด็กๆมาที่เครื่องหมายนี้นะคะ ขีดตรงแบบนี้ มีวงกลมจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ หรือจะเรียกว่าเครื่องหมายตกใจก็ได้นะคะ หลักการใช้เครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมก็คือใช้เขียนหลังคำอุทานนะคะ หรือคำที่แสดงอาการต่างๆ เช่นดีใจ ตกใจ เสียใจ หรือจะเป็นคำที่ใช้เลียนเสียงธรรมชาติก็ได้นะคะ เช่น เย้ เปิดเทอมแล้ว เย้ เป็นคำอุทานนะคะ ที่แสดงถึงอาการดีใจ เมื่อเป็นคำอุทานหลังคำอุทานจึงต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรีค่ะ ต่อมานะคะ โอ๊ย เก้าอี้ทับเท้าฉัน โอ๊ย เป็นคำอุทานที่แสดงถึงอาการตกใจนะคะ เมื่อเป็นคำอุทาน หลังคำอุทานจึงต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรีลงไปค่ะ ต่อมานะคะ เสียงไก่ขันดังเอกอีเอกเอก เสียงไก่ขันดังเอกอีเอกเอก เป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ เป็นการเลียนเสียงของไก่ ดังนั้นเราจึงต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรีลงไปค่ะ ต่อมานะคะ ฉันได้ยินฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ดังเปรี้ยง เสียงของฟ้าผ่าดังเปรี้ยงนะคะ เป็นการเลียนเสียงธรรมชาติ เพราะฉะนั้นหลังคำว่าเปรี้ยงจึงต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรีลงไปค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ เด็กๆอ่านว่าไปยานน้อยตรงตัวเลยนะคะ เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ เราจะใช้ละคำหรือกลุ่มคำนั้นๆให้สั้นลงนะคะ หรือเราจะพูดได้ว่าเป็นการใช้เครื่องหมายเพื่อย่อคำให้สั้นลงนะคะ เช่น คำว่าข้า แล้วก็ใช้เครื่องหมายไปยานน้อยแบบนี้นะคะ อ่านว่าข้าพเจ้า กรุงเทพใส่เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ อ่านว่ากรุงเทพมหานคร โปรดเกล้าใส่เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ อ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งหลักการใช้นะคะ ก็คือคำว่าพณท่านนะคะ ใช้เป็นคำหน้าชื่อหรือตำแหน่งข้าราชการผู้ใหญ่นะคะ ตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีขึ้นไปและเอกอัครราชทูตนะคะ เช่น พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่เราต้องใช้พณท่านนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนะคะ อยู่ในระดับรัฐมนตรีนะคะ ต่อมาพณท่านเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยนะคะ ก็คือท่านเนี่ยเป็นเอกอัครราชทูตนั่นเองค่ะ ค่ะ เครื่องหมายต่อมานะคะ มีไปยานน้อยลอลิงและไปยานน้อยแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ อ่านตรงตัวเลยนะคะ เด็กๆไปยานใหญ่ หลักการใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ ก็คือใช้เขียนท้ายคำหรือข้อความที่ยังมีอีกมาก แต่เราเนี่ยยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนนะคะ เช่น อาหารทะเลมีหลากหลายชนิดได้แก่ กุ้งปูปลาหมึกและอื่นๆนะคะ ในการอ่าน เอ่อ ในการอ่านเครื่องหมายไปยานใหญ่ที่อยู่ท้ายข้อความนะคะ ให้อ่านว่าละหรือและอื่นๆนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้ามีพัดลมตู้เย็นแอร์และอื่นๆนะคะ ต้องการจะสื่อว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีพัดลมตู้เย็นแอร์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เราไม่ได้นำมาเขียนค่ะ มาดูที่เครื่องหมายต่อมานะคะ ขีดสั้นๆแบบนี้คล้ายเครื่องหมายลบเลยนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ มีชื่อเครื่องหมายว่ายัติพังนะคะ หรือจะเรียกว่าเครื่องหมายขีดสั้นก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นหลักการใช้เครื่องหมายยัติพังนะคะ เราจะใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน เช่น บรรพบุรุษอ่านว่าบรรพบุรุษนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเครื่องหมายยัติพังเนี่ยจะอยู่ขั้นระหว่างคำอ่านทุกคำเลยนะคะ ต่อมาภาพยนตร์อ่านว่าภาพยนตร์นะคะ ระหว่างคำอ่านของคำว่าภาพยนตร์เนี่ยก็มีเครื่องหมายยัติพังขั้นระหว่างคำเช่นกันค่ะ ใช้กับตัวเลขแทนคำว่าถึงนะคะ เช่น โรงเรียนจัดค่ายคุณธรรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาพักกลางวันของนักเรียนคือตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ใช้เมื่อไม่สามารถเขียนข้อความจบลงในบรรทัดเดียวกันนะคะ เช่น มหาวิทยาลัยที่ตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราเขียนบรรทัดเดียวไม่พอนะคะ คำว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคำเดียวกัน เกิดการเขียนฉีกคำนะคะ เราจึงต้องใส่เครื่องหมายยติภังค์เพื่อแสดงให้เห็นว่าคำว่าจุฬายังไม่จบแค่นี้นะ ยังมีคำว่าลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายขีดเส้นยาวแบบนี้เลย เราเรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ หรือขีดเส้นใต้นะคะ เครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญนะคะ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านเนี่ยสังเกตเป็นพิเศษ เช่น ด่วนรับบริจาคเลือดเป็นจำนวนมาก แปลว่าเขาต้องการเน้นให้ผู้อ่านเห็นว่าตอนนี้ ด่วนมากเลยนะ ขาดเลือดเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ต้องการรับบริจาคเลือดเป็นจำนวนมากเลย ชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าความสุข เขาขีดเส้นใต้ตรงความสุขนะคะ แปลว่าเขาต้องการให้ผู้อ่านเห็นว่าในชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วนอกจากความสุขนะคะ ต่อมาข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผักใบเขียวนะคะ แปลว่าเขาต้องการเน้นให้ผู้อ่านเห็นว่าให้ตอบว่าข้อไหนเนี่ยไม่ใช่ผักใบเขียวนะคะ ต่อมาเครื่องหมายขีดเฉียงเอียงแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายทับนะคะ หลักการใช้เครื่องหมายทับนะคะ ก็คือใช้ขีดหลังจำนวนเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นบ้านเลขที่และหนังสือราชการ เช่น บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่ง นะคะ เวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านชื่อเจ้าเครื่องหมายทับไปเลยนะคะ ต่อมานะคะที่สทศูนย์สองทับสามศูนย์หนึ่งนะคะ ในการอ่านหนังสือราชการนะคะ เราก็จะอ่านเจ้าเครื่องหมายทับนี้ไปเลยเหมือนกันนะคะ ต่อมา ใช้ขีดคั่นระหว่างเลขบอกลำดับกับเลขศักราชนะคะ เช่น การประชุมครั้งที่สองทับสองห้าหกสี่นะคะ ขีดคั่นเพื่อให้รู้ว่าเป็นการประชุมครั้งที่สองนะคะ ในพศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ใช้ขีดคั่นระหว่างตัวเลขแสดงวันเดือนปีนะคะ เช่น สิบทับสิบทับสองห้าหกสี่ หมายถึงนะคะ ก็คือวันที่สิบเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นหลักการใช้เครื่องหมายทับต่อเลยนะคะ หลักการใช้เครื่องหมายทับค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ ใช้ขีดคั่นระหว่างคำว่าและกับคำว่าหรือนะคะ เป็นและทับหรือนะคะ หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างก็ได้ เช่น หนังสือต่ออายุสัญญาค้าประกันและทับหรือเพิ่มวงเงินค้าประกันนะคะ ก็คือ จะต่ออายุสัญญาค้าประกันอย่างเดียว หรือจะเพิ่มวงเงินค้าประกันอย่างเดียวก็ได้ หรือจะทั้งต่ออายุสัญญาค้าประกันกับเพิ่มวงเงินค้าประกันทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ต่อมาใช้ขีดคั่นระหว่างคำ แทนคำว่าหรือนะคะ หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เช่น เวลาที่เราอ่านนะคะ เราก็อ่านว่าตรอกหรือซอย ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขตนะคะ ต่อมาใช้ขีดคั่นระหว่างคำมีความหมายว่าต่อนะคะ เช่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดื่มน้ำวันละแปดแก้วต่อวันนะคะ เครื่องหมายถัดมานะคะ ใกล้จะครบ สิบสอง เครื่องหมายแล้วนะคะ เด็กๆ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เครื่องหมายแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายจุลภาคนะคะ ค่ะ เรามาดูหลักการใช้เครื่องหมายจุลภาคกันนะคะ เราใช้คั่นจำนวนเลขนะคะ โดยนับจากหลักหน่วยไปทีละสามหน่วยนะคะ เช่น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็คือเขาให้นับ เอ่อ ไปทีละสามหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก็หน่วย สิบ ร้อย พันนะคะ เราจะใส่เครื่องหมายจุลภาคไว้หน้าเลขสองนะคะ และใส่ไว้หลังเลขหนึ่งนะคะ ต่อมาตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ นับ เอ่อ ทีละสามหลักจากหลักหน่วยนะคะ ก็คือหน่วย สิบ ร้อย พันนะคะ เราจะใส่ไว้ด้านหน้าเลขเจ็ดและใส่ไว้ด้านหลังเลขเก้านะคะ ใช้คั่นคำในรายการที่เขียนต่อกันนะคะ ตั้งแต่สามรายการขึ้นไป กรณีที่รายการสุดท้ายนะคะ มีคำว่าและกับคำว่าหรือนะคะ อยู่หน้าคำนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคหลังรายการรองสุดท้าย เช่น พระรัตนตรัยคือแก้วสามประการ หมายถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ เขาบอกว่าให้ใส่กรณีที่เราจะใส่เครื่องหมายจุลภาคเนี่ย ก็คือเขียนรายการตั้งแต่สามรายการขึ้นไป ตัวอย่างก็มีสามรายการนะคะ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ดังนั้นในคำหลังคำแรกนะคะ ก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคลงไป แต่เขาบอกว่ากรณีที่ข้อความหรือประโยคนั้นนะคะ มีคำว่าและหรือคำว่าหรือนะคะ เอ่อ คำรองสุดท้ายนะคะ ก็คือพระธรรมไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ เพราะว่าคำสุดท้ายนะคะ มีคำว่าและอยู่ด้านหน้า ต่อมาโทษมีสามประการคือปรับจำหรือทั้งปรับทั้งจำนะคะ อันนี้นะคะก็มีเขียนไว้สามรายการเหมือนกันนะคะคำแรกนะคะคือคำว่าปรับก็ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคไว้นะคะ แต่คำที่สองด้านหน้าคำว่าทั้งปรับทั้งจำนะคะ มีคำว่าหรือเพราะฉะนั้นหลังคำว่าจำนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะ ใช้ในการเขียนบรรณานุกรมนะคะ เช่น ญาณสังวร สมเด็จพระนะคะ ก็คือใช้ในกรณีที่ ชื่อเนี่ยขึ้นมาก่อน สมณศักดิ์นะคะ สมณศักดิ์นะคะ ก็คือยศของพระสงฆ์นะคะ ที่ได้รับพระราชทานค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ใช้เราก็จะใช้เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ในกรณีที่นามสกุลเนี่ย ขึ้นก่อนชื่อนะคะ ค่ะเด็กๆ และเราก็มาถึงเครื่องหมายรองสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นจุดกลมๆเล็กๆสามจุดเรียงกันแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าจุดไข่ปลานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ลักษณะคล้ายๆไข่ปลาเลย ค่ะเด็กๆเรามาดูหลักการใช้เครื่องหมายจุดไข่ปลากันนะคะ หลักการใช้แรกนะคะก็คือใช้ไว้เป็นช่องว่างสำหรับเติมคำนะคะ เช่นโควิดหมายถึงจุดๆๆจันทราแปลว่าจุดๆๆน้ำลดจุดๆๆผุดดินพอกจุดๆๆหมูนะคะ เรามักจะพบการเติมช่องว่างนี้นะคะ เป็นช่องว่างสำหรับเติมคำนี้ ทั้งในแบบฝึกข้อสอบแบบทดสอบต่างๆเลยนะคะ เด็กๆน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะก็คือใช้เขียนเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้อความที่ยกมานั้นตัดตอนบางส่วนมาจากข้อความอื่น เช่น เครื่องเอ่อเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ แล้วก็ใส่จุดไข่ปลาภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ จึงสมควรยิ่งที่จะรักษาไว้ เครื่องหมายสุดท้ายนะคะมาแล้วคือ ไม้ยมกนะคะ เขียนหัวเหมือนเอ่อเลขสองลากลงมานะคะ แบบนี้ อ่านว่าไม้ยมกนะคะ เด็กๆเรามาดูหลักการใช้เครื่องหมายไม้ยมกกันนะคะ ไม้ยมกนะคะ ก็คือใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยคที่ต้องการให้อ่านซ้ำนะคะ เช่น ใช้ซ้ำคำนะคะ เรามาดูกันที่ ข้อความแรกนะคะ ผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ คุณครูทำตัวอักษรสีเหลืองไว้ตรงคำว่าต่างนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายไม้ยมกนะคะ แปลว่าเขาต้องการให้อ่านซ้ำตรงคำว่าต่างนะคะ จึงอ่านได้ว่าผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ต่อมาตอนเด็กๆแม่ชอบพาฉันไปเที่ยวทะเล หลังคำว่าเด็กมีเครื่องหมายไม้ยมกนะคะ แล้วคุณครูก็ทำตัวอักษรสีเหลืองไว้นะคะ เป็นการเน้นคำว่าเขาต้องการให้อ่าน ซ้ำตรงคำว่าเด็กนะคะ จึงอ่านได้ว่าตอนเด็กๆแม่ชอบพาฉันไปเที่ยวทะเลนะคะ ใช้ซ้ำวลีนะคะ วลีก็คือกลุ่มคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ เอ่อ มาประกอบกันนะคะ เวลาที่เขียนวลีเนี่ยวลีจะไม่เขียนเดี่ยวๆ แต่จะเขียนอยู่ในเขียนเป็นส่วนหนึ่งของประโยคเสมอนะคะ เช่น เขาตะโกนร้องช่วยด้วย ช่วยด้วย มีหมาป่ามากินแกะนะคะ คุณครูทำตัว อักษรสีเหลืองไว้นะคะ เป็นการเน้น ว่าเขาต้องการให้อ่านซ้ำตรงคำว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยนะคะ ต่อมาใช้ซ้ำประโยคนะคะ ใช้ซ้ำประโยคตรงนี้คุณครูทำตัวสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย แปลว่าประโยคก็คือถ้าใส่ไม้ยมกไว้ด้านหลังประโยคแบบนี้ แปลว่าต้องการให้อ่านซ้ำทั้งประโยคเลยนะคะ จึงอ่านได้ว่าเป็นฉันเล่นเกมชนะแล้ว ฉันเล่นเกมชนะแล้วนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือแต่ละวันแต่ละวันคุณครูทำตัวอักษรสีเหลืองไว้ทั้งหมดอีกเช่นกันนะคะ จึงอ่านได้ว่าเป็นแต่ละวันแต่ละวันนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมทบทวนความรู้มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็เศษกระดาษหรือเศษกระดาษใกล้ๆตัวก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาเขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ ในการทำแบบทดสอบวันนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ก็คือเขียนแค่คำตอบที่จะตอบพอนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าตอบได้ให้สิบค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูคำถามข้อแรกกันเลยค่ะ เครื่องหมายสีแดงที่คุณครูเน้นไว้เนี่ย มีชื่อว่าอะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องของขวัญของ เอ่อ กล่องแรกนะคะ กล่องแรกเขาบอกว่า เป็นเครื่องหมายสัญญาประกาศ กล่องที่สอง หัวใจสีน้ำเงินเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายอัญญประกาศ และกล่องที่สามคือกล่องสีชมพูนะคะ หัวใจสีชมพูเขาบอกว่าเครื่องหมายมหัพภาค มหัพภาคนะคะ เอ๊ะ เราเรียนมาแล้ว เครื่องหมายเนี้ยเจอบ่อยมากเลยในภาษาไทยเนี่ย ชื่อเครื่องหมายอะไรนะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วเขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูให้เวลานะคะ อ่า เด็กๆน่าจะเขียนกันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ เด็กๆมีความซื่อสัตย์นะคะ ถูกก็ติ๊กถูกนะคะ ผิดก็ติ๊กผิดนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ อ่า สำหรับเครื่องหมายนี้นะคะ มีชื่อว่าเครื่องหมาย อัญญประกาศนะคะ อ่า ข้อนี้ใครถูกบ้างคะ ใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าข้อใดคือเครื่องหมายไปยานน้อย เอ๊ะ ไปยานน้อย คือต้องเขียนแบบไหนนะ เครื่องหมายไหนนะ กล่องของขวัญสีแดง หัวใจสีเขียวใช่แบบนี้หรือเปล่า เอ๊ะ หรือจะเป็นแบบหัวใจสีชมพูนะ หรือจะเป็นแบบหัวใจสีแดงนะ คุณครูให้เวลาเด็ก ให้เวลาเด็กๆคิดเหมือนเดิมนะคะ รู้แล้วเขียนลงในข้อที่สองเลยนะคะ เขียนรูปเครื่องหมายไปในข้อที่สองเลยนะคะ อ่า คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ เครื่องหมายไปยานน้อยคือหัวใจสี สีแดงค่ะ ใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆมากันต่อที่ข้อสามนะคะ แบงค์มีเงินเก็บจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ข้อความข้างต้นนะคะ ต้องใส่เครื่องหมายใด อ่า หัวใจสีแดงบอกว่าจุลภาค หัวใจสีน้ำเงินบอกว่ายัตติพัง และหัวใจสีเขียวบอกว่ามหัพภาคนะคะ เด็กๆลองคิดซิ เอ๊ะ ข้อความนี้ต้องใส่เครื่องหมายไหนนะ จุลภาคเป็นยังไง ยัตติพังเป็นยังไง และมหัพภาคเป็นยังไงนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วเขียนลงในข้อสามเลยนะคะ เน้นย้ำว่าไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เด็กๆเขียนคำตอบลงเลย ถ้าเด็กๆรู้คำตอบกันแล้วนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ ข้อความนี้นะคะ ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ เมื่อต้องการย่อคำให้สั้นลง มักใส่เครื่องหมายใด หัวใจสีเขียว บอกว่าเครื่องหมายนี้ หัวใจสีส้มบอกว่าเครื่องหมายนี้ และหัวใจสีชมพูบอกว่าเครื่องหมายนี้ เด็กๆรู้คำตอบไหมคะ ถ้ารู้แล้วเขียนลงในสมุดเลยนะคะ ว่าเป็นเครื่องหมายใด เครื่องหมายใดเนาะที่ต้องการให้ต้องการย่อคำให้สั้นลงนะคะ อ่า เด็กๆหลายๆคนน่าจะตอบได้แล้วนะคะ คุณครูขอเฉลยเลยนะคะ เครื่องหมาย เอ่อ เมื่อต้องการย่อคำให้สั้นลงนะคะ เรามักจะใส่เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ หัวใจสีชมพู ใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะ ค่ะเด็กๆแล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะบอกว่าเปรี้ยงเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว ข้อความข้างต้นควรใส่เครื่องหมายใดนะคะ หัวใจสีเขียวบอกว่าเครื่องหมายนี้ หัวใจสีส้มบอกว่าเครื่องหมายนี้ และหัวใจสีชมพูบอกว่าเครื่องหมายนี้นะคะ เอ๊ะ ข้อความนี้ต้องใส่เครื่องหมายไหนนะ เด็กๆรู้คำตอบแล้วเขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ ให้เวลาเด็กๆคิดสักพักนะคะ เด็กๆทุกคนน่าจะตอบกันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอเฉลยเลยนะคะ ข้อความนี้นะคะต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรีนะคะ เพราะว่าเป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ หลังคำที่เป็นคำเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ จะต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรี เด็กๆรวมคะแนนแล้วดูสิคะว่าได้กี่คะแนนนะคะ ข้อละสองคะแนนนะคะ เด็กๆให้ข้อละสองคะแนนเลย ได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมเอามาอวดกันนะคะค่ะเด็กๆ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ มาให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เติมชื่อเครื่องหมายวรรคตอนและเขียนคำอ่านนะคะ ลงในช่องว่างที่เป็นรูปคัพเค้กนี้ให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นให้เติมเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ลงในข้อความที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย